สวัสดีครับผมแคมมัชลินนะฮะวันนี้ ก็ มาซื้อที่พอกหน้า นี่เลย ของ กานิเย่
มาร์กหน้า
ใช้ ที่มาร์กหน้าไม่ใช่ที่พอกหน้าก็ผิด นี่ไงครับของกานิเย่ของเขาใช้ดีจริงๆต้องโฆษณาหน่อย
อย่าตอแหล มึงใช้ข้างเดียว
<laughs> ครับผม ก็ แล้วก็นี่ซีโน
มึงโฆษณามึงที่ได้เปอร์เซ็นต์กับทางบริษัทมึงไอ้โง่
<laughs> ครับผมก็เพิ่งกินข้าวเที่ยงมา เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงก็กินกันด้วยนะฮะ โอเคครับนั่นเดี๋ยวผมไปก่อนสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอ มิวสิกวิดีโอผมทำเองนะฮะ ก็มีเพื่อนช่วยแสดงบ้าง แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ Facebook หรือไม่ก็ที่ใน Socialcam หรือไม่ก็ใน YouTube ก็หลักๆก็จะเอามาแชร์ใน Facebook นะครับสวัสดีครับไปแล้ว